สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ พบกับครัวนิชานันท์นะคะวันนี้ขยับกล้องขยับ อุปกรณ์หน่อยนะคะ กล้องดีค่ะ ไฟสว่างดีนะคะวันนี้ เอาแว่นมาใส่นิดนึง มองไม่ค่อยชัด เอาละค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาชวนกันปั่นน้ำมันแกวนะคะ มาดูค่ะน้ำมันแกวนะคะ อันนี้ก็เป็นมันแกวของเรานะคะ มันแกวของเรานะคะ เราก็ซื้อมานะคะ เราก็เลือกเอาลูกที่มัน ปอกง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นลักษณะแนะนำก่อนนะคะ แนะนำมันแกวเป็นลักษณะของมันแกวนะคะ แล้วก็มาล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ จากนั้นนะคะก็มาปอกเอาเปลือกออกค่ะ เอาปอกเอาเปลือกออกก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตอนนี้เราจะมาปั่นน้ำเนี่ย หรือว่าเราจะมาทำน้ำลำเอ่อ เอ่อน้ำของมันแกวนี่ค่ะ เราก็จะเอามาปั่นค่ะ เราก็จะมาเฉือนเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อให้ง่ายนะคะ ง่ายต่อการปั่นนะคะ เล็กเล็กเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ มันแกวทั้งหมดนี้ก็ประมาณ สามร้อย กรัมนะคะ ประเดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไปใต้คลิปให้หมดนะคะ คุณผู้ชมคะ มันแกวนี้นะคะ เทคนิคการทำนะคะ คือเอามันแกวเนี่ยไปแช่เย็นไว้ก่อน แช่น้ำแข็งหรือเข้าตู้เย็นก็ได้ค่ะ เพื่อให้มันแกวเขาทำไมคะ เย็นค่ะ เวลาเราปั่นน้ำออกมาเนี่ยค่ะ น้ำเขาก็จะทำไมคะ เย็นไปด้วยค่ะ จะกินแล้วชื่นใจมากนะคะ เอาละค่ะ โดยประมาณนะคะ เนื้อมันแกวนี้นะคะ โดยประมาณนะคะ สามร้อย กรัมนะคะ ใส่ไปนะคะ จากนั้นเพื่อให้ง่ายต่อการปั่นนะคะ คุณผู้ชม เราจะใส่น้ำนะคะ น้ำนี้ก็ต้องแช่เย็นนะคะ วันนี้เราใช้น้ำต้มสุกนะคะ ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ ใส่ลงไป เพื่อให้ง่ายต่อการปั่นค่ะ เพราะว่าต้องมีน้ำหล่อลื่นนิดนึง ไม่งั้นจะปั่นไม่ออกนะคะ โดยประมาณนะคะ สักหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยตวงเนี่ยค่ะ นะคะ โดยประมาณ จากนั้นเราจะปิดฝาค่ะ ปิดฝานะคะ ดังดีนะคะ ปั่นแล้วก็หยุดสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ สักนิดหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวปั่นอีกสักนิดนะคะ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์หน่อยนะคะ ขอหยิบอุปกรณ์หน่อยนะคะ รอสักครู่นะคะ ปั่นต่อนะคะคุณผู้ชม ปั่นต่ออีกสักนิดนะคะ เพื่อให้เขาละเอียดอีกนิดหนึ่ง เอาละค่ะ โดยประมาณนะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็มาดูว่า เราก็จะใช้กระชอนเนี่ยนะกรอง นะคะ ใช้กระชอนเนี่ยกรอง จริงๆจะกินแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบ แต่เราชอบเป็นน้ำๆค่ะ เราก็จะมา เขาเรียกว่าอะไร เอานี่หลบก่อนนะคะ เราก็จะมากรองนะคะ โดยผ่านกระชอนนะคะ ก่อนใส่กระชอน หรือ หรือใครจะ เขาเรียกว่าจะใช้ผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ ทำที่หน่อยนะคะ เพื่อให้ง่ายค่ะ เพื่อให้มองเห็นชัดค่ะ เอาใส่ถ้วยก่อนนะคะ ผ่านกระชอนนะคะวันนี้ หรือใครจะผ่าน เขาเรียกว่าอะไรอะ ผ่านผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ ได้หมดค่ะ แต่ว่าเราวันนี้มันไม่ถนัดก็เลยเอาใช้ ใช้เป็นผ่านกระชอนนะคะ ค่ะ น้ำก็จะตกลงไปข้างล่างอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชม นะคะ มันแก้วมีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ คุณผู้ชมลองไปค้นหานะว่ามันดีต่อสุขภาพอย่างไงนะคะ กินแล้วมีประโยชน์อย่างไรนะคะ เอาละค่ะ โดยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเอากากนี้ไปทำอะไรได้คะ เอาไปขัดตัวค่ะ <laughs> ขัดหน้าก็ได้นะคะ ดีค่ะ นุ่มนวลค่ะ ทำให้ให้ผิวนิ่มค่ะ ขัดได้หมดค่ะ โดยประมาณนี้นะคะ อ่านสักครั้งนะคะ เพื่อให้เต็มแก้ว การกินนะคะ การกิน เดี๋ยวนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะอธิบาย เอาน้ำอันนี้ออกให้หมดก่อนนะคะ อ่า โดยประมาณนี้นะคะ โดยประมาณนี้ อ่ะ เราก็จะได้ สามร้อยกรัมนี้เราก็จะได้ประมาณสักสองแก้วอะค่ะ คุณผู้ชม เป็นวิธีกรองกรองแบบนี้นะคะ เราก็จะได้อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาให้เต็มถ้วยเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักนิดนึง คือมันแก้วเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมมันก็กินได้ทั้งเปลือก เอ้ยมันกินได้ทั้งกากนี้ก็กินได้นะคะ ใครที่ชอบกินทั้งกากนี่ก็จะกินเป็นอีกแบบหนึ่ง รสชาติจะต่างกัน หรือถ้าใครใครจะกินเป็นน้ำ น้ำออกมาเนี่ยก็จะรสชาติอีกแบบหนึ่ง นะคะ เอาละค่ะ โดยประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะเทใส่วิธีการปรุงนะคะ เทใส่แก้วค่ะ ได้สามร้อยกรัมนี้ก็จะได้ประมาณสักสองแก้ว อันนี้เราก็ปั่นไว้เมื่อกี้เราปั่นสองร้อยกรัมนะคะ แล้วใส่ไปให้เต็มก่อน จะได้สวยๆ <laughs> อ่ะดูนะคะ สองแก้วจะแตกต่างกันนะคะ กินได้ อย่างนี้นะคะคุณผู้ชม เอ่อ กากเราก็กินได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะกินน้ำเพียวๆ เราก็ใส่เกลือไปนิดนึง เกลือเล็กน้อยนะคะ สำหรับคนที่ชอบเกลือ ถ้วยนี้เราจะเติม สำหรับคนที่ชอบหวาน ก็เติมน้ำ น้ำเชื่อมนะคะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณนะ โดยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นนะคะ เราก็คนค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ใส่เกลืออีกสักนิดหนึ่ง อันนี้ใส่เกลือเปล่าๆ ใส่เกลือโดยไม่ใส่น้ำตาล เพราะบางคนอาจจะไม่ชอบน้ำเชื่อม หรือไม่ชอบน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะ อันนี้ก็จะใส่น้ำเชื่อม รสชาติก็จะแตกต่างกันนะ อันนี้ก็จะออกหวานมันๆ ส่วนอันนี้ก็จะเค็มๆ ใส่เกลือไปตัดกับ เราจะลองชิมนะคะ ชิมด้วยกันนะคะคุณผู้ชม อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ การจะใส่การปรุงเนี่ย ท่านจะใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่ก็ได้ สุดแท้แต่ใจปรารถนานะคะ หอมมากเลยค่ะ น้ำมันแกวเนี่ยก็จะหอม กินแล้วก็จะทำไมคะ เย็นสบายค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะมีน้ำตาลนิดนึงลองชิมนะคะ ก็อร่อยคนละแบบ สำหรับคนที่ไม่ชอบน้ำตาล หรือสำหรับคนที่ชอบออกหวานนิดนึง อร่อยคนละแบบ มันมากค่ะ กินแล้วชุ่มคอค่ะ ถ้าท่านแบบชอบเพียวๆน้ำเพียวๆนะคะ ท่านก็ ไปกรองค่ะ กรองด้วยกระชอนหรือ กรองด้วยผ้าขาวบางก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบละเอียดละเอียดก็ไปกรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็มาดูว่า เทคนิคการทำเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ เราก็จะใส่ อ่า หนึ่งเอามันแกวไปแช่เย็นนะคะ สอง ปั่น ปั่นเสร็จแล้วต้องกิน ต้องกินเลยค่ะ กินพอดีนะคะ เพราะว่าเอาทิ้งไว้วิตามินก็จะหายหมดนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครจะให้เย็นมากก็ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ ใส่ไปสักสองก้อนนะคะ เห็นไหมคะ ลอยไว้ก็จะสวยดี สามก้อนแล้วกันนะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง นะคะ สำหรับวันนี้ชิมด้วยกันอีกสักรอบหนึ่ง อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ อร่อยค่ะ สำหรับวันนี้คุณผู้ชมลองทำดูนะคะ ลองทำดูแล้วก็ดูความแตกต่างของการกิน การเคี้ยวเนื้อ การเคี้ยวเนื้อของมันแกวนะคะ การเคี้ยวแล้วกลืนลงไปก็เป็นวิธีการกินอย่างหนึ่ง การนำมาปั่น กินน้ำเพียวๆก็เป็นวิธีการ กินอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนเอาไปปั่นจะกินทั้งเนื้อทั้งน้ำก็ได้ สุดแท้แต่ชอบ ก็จะมีรสชาติแตกต่างไปนะคะ คุณผู้ชมลองทำดูนะคะ แล้วก็ดูความแตกต่างนะคะ แล้วก็มาดูมาเล่าสู่กันฟังว่า เวลาท่านดื่มแล้วท่านมีความแตกต่างยังไงนะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ น้ำมันแกวนะคะ อย่าลืมนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย เราชอบคนติดตามนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะคลิปหน้า โชว์ค่ะ โชว์ โชว์หน่อยนะคะ <laughs> เพื่อจะได้ภาพสวยๆค่ะ โชว์นะคะ เดี๋ยวไปโชว์ใกล้ๆหน่อย สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ลองไปทำดูนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ